โยโยโย่บ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่อง YouTube นะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ ห้าหมื่น sub แล้วนะครับใครดูในเพจอย่าลืมกด sub ใน YouTube ใครดูใน YouTube อย่าลืมกดไลค์เพจทั้งสองช่องทางนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือทาง TikTok นะครับ Soccer เค แอล เอ็น นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีผมดูแล้วเนี่ยคลึงเน้นทีมเดียวครับต้องไปที่เกมตีสองสี่สิบห้านะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม J ครับเป็นนัดท้ายๆแล้วนะครับโรมาเนียทีมผีดิบรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอกับไอซ์แลนด์อันดับห้าโรมาเนียเนี่ยมีอยู่สิบสามแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาร์เมเนียมาหนึ่งต่อศูนย์ครับดาวดังของโรมาเนียชุดนี้ครับก็นำโดยวาลัสชิริเชสนะครับปราการหลังกัปตันทีมจากซาสซูโอโลครับส่วนตรงกลางเนี่ยนำโดยนิโคลาสแตนดิอูนะครับยานิสฮาจี้ครับแล้วก็กองหน้าเป็นจอร์จปูตกัสกองหน้าจากเรดดิ้งนะครับทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฝั่งของไอซ์แลนด์มีแปดคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มลิเทนสไตน์มาสี่ต่อศูนย์นะครับก็คงนำโดยพวกอย่างบีเคีย บิยานาซินนะครับแล้วก็กองกลางที่ติดกองติดทีมชาติมากว่าร้อยนัดนะครับแล้วก็มีอัลเบิร์ตกุดมุนซันครับที่ล่าสุดไปเล่นกับอาเซตอักมานะครับคือว่าไปไอซ์แลนด์ชุดนี้ไม่ค่อยมีดาวดังเหมือนที่ผ่านมานะครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยโรมาเนียบุกชนะ สองศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมผีดิบโรมาเนียถูกยกให้เหนือกว่าแน่นอนในกลุ่มนี้เนี่ยเยอรมันนะครับการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วดังนั้นเนี่ยยังเหลือโควต้าเดียวคือต้องพยายามจบรองแชมป์กลุ่มเพื่อไปเพลย์ออฟนะครับดูแล้วเนี่ยผมว่าโรมาเนียไม่น่าพลาดในเกมแบบนี้นะครับเพราะว่าไอซ์แลนด์คือไอซ์แลนด์เนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับต้องบุกชนะเท่านั้นแล้วก็ไปหวังผลในคู่อื่นด้วยนะครับเป็นงานที่ยากเกินไปในขณะที่โรมาเนียชนะเกมนี้แทบจะการันตีกลายเป็นรองแชมป์กลุ่มเกือบได้เลยนะครับดังนั้นดูแล้วผมว่าฟอร์มก็ดีกว่าแรงจูงใจมีมากกว่าเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผีดิบโรมาเนียไม่พลาดแน่ครับพวกแนวรุกอย่างนิโคลัสแตนนิอูยานิสฮาจี้จอร์จปูตกัสดูว่ากำลัง เอาง่ายๆว่าทำเกมรุกกันได้ดีนะครับเล่นได้อย่างไหลลื่นดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเชียร์ไปที่โรมาเนียครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่ครับให้เชียร์โรมาเนียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย